ยามเย็นค่ะเพื่อนๆ เย็นนี้มารับคุณยายที่ทุ่งนา พามาดูบรรยากาศ ผลงานตากับยายค่ะ ส่วนใหญ่เป็นผลงานตาเพราะว่ายายไม่สบายนะ รั้วกินได้ ต้นบวบ นี่กำลังเขียวจะอุ่มเลย ตาปลูกผักงามนะเพื่อน ไม่ค่อยใช้สารเคมีค่ะ แกจะเน้นเป็นอินทรีย์ รั้วแกจะมีบวบ มีมะระ ต้นอะไรอีกเนี่ย ต้นบวบ ยาวไปสุดโน่นเลย ความสุขของคนแก่วัยเกษียณค่ะ แกชอบปลูก นี่น่าจะเป็นชะพูไหม ไม่แน่ใจ เคยมีตรงนี้ ตาปลูกชะพู มีต้นไม้ ต้นอะไรเนาะนี่ ปลูกไม้เป็น เป็นหลายระดับ นี่ค่ะ ถัดจากรั้วเป็นบ่อปู บ่อปูสองบ่อ ตรงกลางนะโพสว่าจะปลูกพริก กับปลูกหญ้า อ่า ปลูกหญ้าไว้ให้วัวค่ะ เราเลี้ยงวัวด้วย เต็มไปหมดเลยนั่นน่ะ อืม น้ำไม่ใช่ปัญหาค่ะ ทุกวันนี้พลังงานแสงอาทิตย์เหลือเฟือฮะ เอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้แทนพลังงานไฟฟ้า ไม่ต้องรอขยายเขตค่ะ ไม่ต้องง้อการไฟฟ้า อ่า มีตังค์ทำได้ทุกอย่าง บอกคุณยาย คุณยายจอมขยัน ออกจากโรงพยาบาลก็บ่อยู่บ่เศร้าได้หมู นินทาให้เห็นจะจะกำลังปลูกมะละกอฮอลแลนด์ค่ะ กำลังเพาะ ไม่ใช่กำลังปลูก กำลังเพาะ เตรียมลงอีกชุด ดูแปลงผักค่ะ มีฟักทองนะ เนื่องจากตาเลี้ยงจิ้งหรีดด้วย ฟักทองแล้วมีป่ามอนป่าใหญ่เลยนะ เอาไว้ให้จิ้งหรีดตากิน จิ้งหรีดตาแข็งแรงมากค่ะ กินพืชผัก พริกนะ ด้าน ด้านในจะเป็นพริกค่ะ แล้วก็ผักสวนครัว ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าเคออะไร อุดมสมบูรณ์ นี่ เตรียม เตรียมที่จะลง ลงแปลงอีกที <laughs> เตรียมตัวจะอาบน้ำค่ะ
อาบน้ำตัวเนาะ
น้ำสะน้ำสะ
ยายไปเลี้ยงจิ้งหรีดเลย
ตากับยายผู้อยู่เบื้องหลังสวนผสมคุณเด้งามงาม ข้างยังตา ข้างบักบวบ
บวบมะกอพูนกุ้งพูดกุ้ง
มีบ่อกุ้งด้วยนะเพื่อน
พูนบอกกุ้ง
ตอนนี้
กุ้งฝอย
มะเขือเทศ เราปลูกทุกอย่างที่กินในชีวิตประจำวัน อืม มีบ่อบ่อกุ้ง บ่อหอยนะ ตากับยายพากันเลี้ยงกุ้ง กุ้งฝอยเรานี่แหละ เลี้ยงไว้แบบนี้ มีหอยด้วยนะคะ เลี้ยงหอยด้วย มะละกอจ้ะมะละกอ มีพ่อค้าประจำมารับค่ะ แล้วก็แม่ค้าแม่ค้าในหมู่บ้านก็มีค่ะ นะตาแทบไม่ต้อง ออกไปขายเอง เขาจะมารับที่สวนเลย เราก็ขายส่งให้กัน เป็นแตงกวานะคะด้านใน ถัดไปจะเป็นชะอม ถัดกันไปนู่นเลยเป็นป่ามอนนะเพื่อน แต่ก่อนยายเลี้ยงไหม ตอนนี้แกร่างกายไม่ค่อยดี เราก็เลยเอาป่ามอนมาเลี้ยงจิ้งหรีดแทน ป่ากล้วย ไผ่ก็กินได้ ทุกอย่างกินได้หมดเลยค่ะ แชร์แนวทางให้กับเพื่อนๆที่อยากทำเกษตร นี่ดูมะละกอตา ไม่ได้สูงเลยนะ ต้นเตี้ยๆ ดกค่ะ อุดมสมบูรณ์ ไม่รู้พันธุ์อะไรแหละ มีหน้าที่กินนะนี่แหละ นี่ต้นเตี้ยๆเป็นลูกแบบนี้เลยค่ะ ตำลึง อุ้ยมีเยอะแยะ เยอะแยะมากมาย อืม ตะไคร้เนี่ยขายได้ตลอดเลยนะ นะฮะ นู่นเลยบ่อ บ่อ บ่อกุ้ง บ่อกุ้งอีกบ่อ น่าจะเป็นบ่อหอยไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่แกเป็นบ่อกุ้งไงเนี่ยเป็นบ่อเลี้ยงหอยค่ะ เห็นมีมีทางมะพร้าว นะ เนื่องจากเอาไว้ให้หอยจับนะฮะ ทุกวันนี้หอยขมหายาก ใหญ่ก็เลยเอามาเลี้ยง เอาพันธุ์มาจากไหนก็ซื้อซื้อตามชาวบ้านที่เขาไปงมมาค่ะ เอามาเลี้ยงไว้ เพื่อให้ขยายพันธุ์ ไม่ให้สูญพันธุ์ไปไหน ของที่มีในพื้นบ้านค่ะ ต่อไปต่อไปเนี่ย ไม่นานมันจะสูญพันธุ์ มันจะหายากขึ้น เนื่องด้วยอะไรหลายๆอย่างนะ เราก็ทำการมาเลี้ยงไว้ เพื่ออนุรักษ์เขาด้วยล่ะ แล้วก็ทุกวันนี้เกษตรเชิงพาณิชย์ ทำเงินได้ดีค่ะ นะรายได้แค่สองสามร้อยต่อวันนี่หาง่ายเพื่อน เช้าเดียวตาก็ได้แล้ว สบายๆเลยคนแก่ สามร้อยแทบไม่ได้ใช้ค่ะ เก็บลงทุนอย่างเดียว อุดมสมบูรณ์ น้ำท่าเต็มบ่อ เนื่องจากเราเรามีโซลาร์เซลล์ ฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำละ นะคะ น้ำมามันก็อุดมสมบูรณ์ ใครมาเยี่ยมน้านิดก็เดี๋ยวแวะแวะพามาเก็บผักที่สวนตากับสวนยายนะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ หากว่าจะมาเยี่ยมชมกันเนาะ โอเค ล่ำลากันด้วยภาพนี้เดี๋ยวพายายกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า